สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมนำนี่นะฮะนิตยสารที่ คนที่เล่นของเล่นเนี่ยน่าจะ เคยอ่านกันมาบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือ นิตยสาร Hobby Toy และ Model นะครับ คลิปนี้ทำไม่มีอะไรมากเลยนะครับทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงนะแล้วก็ ขอคารวะนะทีมงานถ้าเผื่อ เอ่อทีมงานท่านใดของ Hobby Toy และ Model เนี่ย เข้ามาชมอยู่ก็ขอคารวะขอระลึกถึงขอขอบคุณนะ ที่ท่านได้สร้าง หนังสือผลิตหนังสือนิตยสารที่เกี่ยวกับของเล่น เอามาให้ คนที่รักของเล่นของสะสมได้ ได้อ่านกันนะครับถึงแม้มันจะปิดตัวเองไปแล้ว แต่ ผมก็จะขออนุญาตทำคลิปเพื่อระลึกถึงนะครับ ว่าครั้งหนึ่งมันก็เคยมีนิตยสาร ในแนวของเล่นเอามาให้พวกเราได้อ่านกันนะครับ พอดี เนื่องจากผมได้ไปหยิบ มาดู เนี่ยนะฮะได้เจอหนังสือเล่มสุดท้ายของเขานะครับ ที่ออก ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หลังจากนั้นก็หยุดผลิตไปไม่ว่าด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานถ้าเผื่อเข้ามาดูก็ขอขอบคุณมาณที่นี้เพราะว่าเป็นหนังสือ ที่ กล่าวถึงพูดถึง นะข้อมูลการเคลื่อนไหวของของเล่นชิ้นไหนจะออกของเล่นอะไรจะออก แล้วก็มีการ สอน เทคนิคต่างๆในการทำโมเดลอย่างเช่นการลงสีการ wash brush dry brush อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ได้ความรู้จากนิตยสารเล่มนี้ฉบับนี้ มากมายนะครับก็ขอคารวะไว้ นี่แหละครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก่อนที่มันจะเนี่ยนะหนังสือบางเล่มมันก็จะ เริ่ม เปื่อยขาดแล้วเนี่ยเนี่ย ก็เลยมาบันทึกไว้เพื่อ เป็นเรื่องราวดีๆนะ <coughs> กับช่องเปิดกล่องของสะสมแล้วก็ เป็น ที่ระลึกของผมเองนะในการทำช่อง เพราะผมก็เป็น แฟนตัวยงของ Hobby Toy และ Model นะครับ ส่วนหนึ่ง หนังสือส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ถูกน้ำท่วมไปเสียหายไปในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วครับนี่เป็นส่วนที่เหลืออยู่ก็ยังมีบางส่วนนะ ต้องไปรื้อไปค้นแต่เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น ของสะสมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ ผมไม่ได้ตามนะหนังสือที่เกี่ยวกับของเล่นใน ที่ออกมาเป็นนิตยสารอะไรพวกนี้นะฮะ เนื่องจากว่า อาจจะ ไม่มีเวลาแล้วหรือ ก็เห็นเล่มนี้มันปิดตัวแล้วนะครับ Hobby Toy และโมเดลปิดตัวแล้วก็เลย ไม่ได้ตามแล้วนะฮะเนี่ยนะ เขาผลิต เริ่มพิมพ์จำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะ ยี่สิบสอง ปีนะ เนี่ยนะเป็นเล่มสุดท้ายที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะ ไปเจอพอดีก็เลย เอามาทำเป็นคลิปเพื่อระลึกถึงนะครับไม่มีอะไรนะคลิปนี้ มันก็ เป็นของสะสม ของผมเอง นึกถึงวันเก่าๆก็หยิบขึ้นมาอ่านนะก็ ขอขอบคุณ ทีมงาน Hobby Toy และโมเดลนะถ้า ท่านเข้ามาดูก็ ขอคารวะ แล้วก็ทำคลิปเพื่อระลึกถึงนะครับ ท่านที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะติดตามช่องเปิดกล่องของสะสมซึ่งเป็นช่องเล็กๆนะ ก็มีของเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น ของเล่นของสะสมของที่ระลึก ที่มันผมเห็นว่ามันมีคุณค่าก็เลยทำมาบันทึกมาเป็นคลิปไว้นะฮะ สำหรับถ้าท่านใดมี ข้อแนะนำคำติชมใดๆก็ คอมเมนต์มาเลยนะฮะที่ใต้ล่างด้านล่างคลิปนะครับ เราติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะเล่มสุดท้ายของ Hobby Toy นะครับ Hobby Toy และโมเดลนั่นเอง อยากจะบันทึกไว้ก่อนที่มันอาจจะเสื่อมสลายสูญหาย ก็ขอคารวะ และ ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปของช่องเปิดกล่องของสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ